สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
ยังมีความสุขอยู่ไหมครับ อาเมน ก็ แม้ว่าวันคริสต์มาสผ่านไปแล้วแต่เราจงคิดถึงพระคุณ ของพระเยซูคริสต์เจ้าผ่านทางวันคริสต์มาส ก็พยายาม ยังดีใจ และสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับ
ครับ
แม่ วันนี้เราจะฟังพระคำของพระเจ้ามัทธิวบทที่ยี่สิบข้อที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดนะครับ
มาทางช่องในเก่าในเก่าชี้ที่ในเก่ายี่เนี่ยเมื่อไปยอมรับว่าจะรู้แล้วตอนนั้น อ่ามาทางช่องในเก่าในเก่าชี้ที่ในเก่ายี่เนี่ยแล้ว ไอ้กูต้องให้เราเนี่ย เยซูหูเหลอใช้ดอลอหายจอเหลอเตีย นี่ยิ่งอ่าเป้าเตีย ลึกหายเน่งจออัวอัว เท่ายิ่ง กาจอจอไปเสร็จเทียจออัวอัวล้อยิ่งมั่วหุ่นจีอ่าชื่อหือเหลอ นี่จอ ยัวชีท่องลีดาวนี่จอ เล่งตือสาวตุล้อตุนดาวยัวchủ rong xia uốn nụ trâu nè này gọi xe có thể thiên nè cho lên từ xã uốn tụ thơ tụ đào yếu chủ uốn nè tụ khé ý giả li nền lên tu chỉ do lò trâu lên từ tù tiện sĩ nữ lò tu lỡ thiên bố nữ cho xia uốn khé à chỉ nền trong trong. Amen.
อาเมน
Amen.
และทุกคนพูดตามเลยนะครับพระเยซูมา
พระเยซูมา
เพื่อจะปรนนิบัติเรา
เพื่อจะปรนนิบัติเรา
พระเยซูมา
พระเยซูมา
เพื่อจะปรนนิบัติเรา
เพื่อจะปรนนิบัติเรา
โอเคสุดท้ายเราเราใจกันนะครับหนึ่งสองสาม
พระเยซูมาเพื่อจะปรนนิบัติเรา
อาเมน
อาเมน
วันอาทิตย์ที่ผ่านมา เราฉลองวันคริสต์มาสด้วยความดีใจและการ ขอบพระคุณพระเจ้า ดังนั้น ผมหวังว่า พวกเราทุกคน มีความดีใจขอพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าตลอดไปไม่เฉพาะวันคริสต์มาสเท่านั้น สำหรับนั้น พวกเราทุกคนรู้ เข้าใจว่า เรา ดีใจได้ ขอพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าได้สำหรับอะไร ทุกคนในวันคริสต์มาส มีความดีใจและขอพระคุณพระเจ้าสำหรับอะไร เพราะ การตกแต่งวันคริสต์มาสสวย หรือ กินอาหารพิเศษเหนือหวาน หรือ เพราะ เราเยี่ยมบ้านในฐานะทูตสวรรค์ หรือเพราะเรามีการแสดง หลังจากนั้น เมื่อวันคริสต์มาสผ่านไปแล้ว ไม่นานเท่าไรแค่หนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ก็ลืมไปหมดแล้ว ก็เรา มีความดีใจกับขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสำหรับนั้นต่างๆนั้นไม่ค่อยได้ ถ้างั้น พอเราทุกคน มีความดีใจ ขอพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าได้อย่างไร เวลานี้ เราจะพยายามเข้าใจโดยพระคำของพระคัมภีร์วันนี้ และได้รับพระคุณจากพระเจ้ามากมาย ก็สรรเสริญพระเจ้า อย่างชื่นบานตลอดไปได้ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรช่วยทุกคน เข้าใจได้สมบูรณ์ มีอะไร ช่วยเราดีใจได้หรือ ขอพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ได้ อาเมนไหมครับ
อาเมน
พระเยซูคริสต์เจ้า เสด็จลงมาบังเกิดในโลกนี้ และก็โดยเฉพาะในข้อพระคัมภีร์วันนี้ เกิด พระเยซูเจ้าตรัสแก่สาวกทุกคนข้อพระคัมภีร์วันนี้ พระเยซูกับสาวก กำลังเดินทางไปเข้ากรุงเยรูซาเล็มเพื่อจะ พระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขนและฟื้นขึ้นมาจากความตายในวันที่สาม ก็พระเยซูเจ้าตรัสแก่สาวก ไม่ใช่ครั้งเดียวครั้งนี้เท่านั้น พระเยซู ตรัสแก่สาวกทุกคน พระเยซูเจ้าจะ เข้ากรุงเยรูซาเล็มและถูกจับ ถูกตรึงบนไม้กางเขน จะสละชีวิต สามครั้งแล้ว แม้ว่าอย่างนั้นสาวกทุกคน ไม่สนใจ กับพระเยซูคริสต์เจ้าผู้อยู่บนไม้กางเขน ก็สาวกทุกคนทะเลาะกันเถียงกัน อยากได้ตำแหน่งสูงสูง ดังนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าสอนทรงสอนสาวกทุกคนโดยพระคัมภีร์วันนี้ พอพระคัมภีร์ วันนี้ข้อที่ยี่สิบเจ็ด ทุกคนอ่านพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม
Thiên nê cho lên từ xa ua tù thơ tu nỡ yếu chủ ua nê tù thế. Amen.
อาเมน ทุกคนอยากได้ อยากได้เป็นเอกเป็นตนหรือเปล่าครับ อยากได้เป็นเอกเป็นตนหรือเปล่า ไม่เอาไหมครับ อยากเป็นสุดท้ายไหมครับ ถ้าพระเยซูเจ้าตรัสแก่สาวกว่า ไม่ต้องตั้งใจแสวงหาตำแหน่งสูงสูง ถ้าใครอยากได้ตำแหน่งสูงสูง ต้องตั้งใจปรนนิบัติก่อน ไปทำแค่นั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่โดยข้อพระคัมภีร์วันนี้ ต่อไปว่าอย่างที่คุณมนุษย์มีได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติแต่ท่านมาเพื่อจะปรนนิบัติเขา และ ประทานชีวิตของท่าน ให้เป็นค่าไถ่คนเป็นอันนะ ทุกคนอ่านพร้อมกันนะครับข้อยี่สิบแปด
Ý ya li nền lên tu chỉ do lò cho lên từ tu tiệt si nữ lò tu lại tiệt pu nữ cho xia ua khế chỉ nền trong trong. Amen.
อาเมน แล้วก็พระคริสต์เจ้า ยกตัวอย่างพระคริสต์เจ้าปฏิบัติ การปรนนิบัติของพระคริสต์เจ้า หลังจาก พระคริสต์เจ้าสอนสาวก ยกคำสอน การปฏิบัติของพระเยซูคริสต์เจ้าคือพระคัมภีร์มัทธิวบทที่สิบ ข้อที่สิบเก้าถึงสามสิบสี่นะครับ โอเคอาจารย์ซิโมนอ่านให้ทุกคนฟังหน่อยนะครับ
มาไทยช่วงหนึ่งเก่านะ
ข้อที่ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่
ในในเก่าชั่วที่ไปยกเล่าแต่ก็หายนอเดียว ทำแล้วแต่เขารู้มง เยริโคหมูมั่วในจุ้งจ้องเจอเหลอก้าหมู มามั่วอ้อตูเยอะดีมั่วเราเตอดูเก เท่าน้อเตียเยซู เท่าเกตัวอ้อตูเจอเออไอเดีย ตูจื้ออัวยอดาวิตูตูเอ ทอกุลิงอื้อโล cho nên đó sợ à chỉ ó tu có nhỏ à tuy dụ lõ tu gì à gì hóa từ hải tiề tu chữ ô nhờ đạo vi tu tu e thọ có cú linh ư lô Giêsu sợ rề ngầu hù ó tu lò hải tiề nế xá có cú ua đã chỉ đầu nế ó tu hải trâu nữ tiề tu chữ thọ à khe ư li khó mua cỏ bỏ kế Giêsu cú lên ó tu thiệt à có ó tu khó mua chế ta xin đó ó tu giờ cho khác bỏ kế thiết cho Giêsu cao mù. Amen.
อาเมน ในข้อพระคัมภีร์นี้พระเยซูคริสต์เจ้าทรง เปิดตาของ ตาบอดสองคน เรื่องนี้ การปรนนิบัติ ของพระเยซูคริสต์เจ้า พระเยซูคริสต์เจ้าปรนนิบัติพวกเราทุกคนโดยการอัศจรรย์ มากยิ่ง ไม่เฉพาะเรื่องนี้เท่านั้น ในพระคัมภีร์ การปฏิบัติของพระคริสต์เจ้า มีหลาย ผมจะอธิบาย เรื่อง ข้อพระคัมภีร์ข้อที่เก้าถึงสามสิบสี่ เมื่อกี้พระเยซูเจ้า สมาชิกทุกคนแล้วนะครับ พระเยซูกับสาวกแล้วก็ผู้ติดตามหลายคน ก็ไป เดินทางไป เข้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม ก็เวลานั้น ริมถนน มีคนตาบอดสองคน เขาได้ยินว่า พระเยซูกำลังเดินทางไป ต่อหน้าของเขา เข้ากรุงเยรูซาเล็ม ก็เลยเขา ลงดังว่า เขาผู้เป็นบุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด อาจารย์ซีโมน สมาชิกให้สมาชิกทุกคน ก็ อ่านตามด้วยกันนะครับ
ข้อข้อที่เท่าไหร่ครับ
พระผู้เป็นบุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด
อืม อ่า
แล้ว
อ่า เคยเป็นเจ้าเนี่ยเป็นหญิงโอเคนะ มามั่วออตูเยาลิมัวเหล่าดดูเก thầu nó tia Giêsu tao kế tua ó tu sợ à cơ hay tia tu chữ 我要万族的维图图黑苦令ư lô อาเมนนะ
คนตาบอดสองคน มองไม่เห็น แต่เขาได้ยิน เสียงทุกคน กำลังเดินทางไป ผ่านหัวหน้าของเขา ก็ เลยเขาร้องดังขอพระเจ้าทรงช่วยด้วยความเมตตาของพระเจ้าเถิด และสาวก ที่ ติดตามไปพระเจ้าหลายคน ให้ เงียบ ให้คนคนตาบอด เงียบและด่าเขาด้วย ไม่ว่าอย่างนั้นคนตาบอดสองคน ยิ่งดังขึ้นยิ่งลงดังขึ้นมากกว่าเดิม พระองค์ผู้เป็นบุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด
ไปเจอจะซื้อเดีย ขอพระองค์ทรงเมตตาข้าพระองค์เถิดแปลโอเค ขอพระองค์ทรงเมตตาข้าพระองค์เถิด
เพราะฉะนั้นพระคริสต์เจ้า เมื่อใครสงสาร ก็ทรง ถูกต้องในตาเขา ในทันใดนั้นตาบอดสองคน ก็เห็นได้ เพราะฉะนั้นคนตาบอดสองคน ดีใจสรรเสริญพระเจ้าและติดตามพระคริสต์เจ้าด้วยกัน ถ้านั้นพระคริสต์เจ้าทรงช่วย เปิดตาของคนตาบอดสองคนนี้ เห็นได้อย่างไรเพราะเพื่ออะไร ทำไม พระคริสต์เจ้า พอพระทัยกับ ความเชื่อ และ ความอดทน และ ความตัวลงของคนตาบอดสองคนนี้ ที่หนึ่ง คนสองคนเรียกพระเยซูว่า พระองค์ผู้เป็นบุตรดาวิดเจ้าข้า โดยคำนี้ เขายอมรับ พระเยซูคริสต์เจ้าเป็น เจ้าชีของเขา และการเนื้อเขาศาสนากษัตริย์ของเขา และ เมสสิยาด้วย เพราะ ดาวิดเป็น กษัตริย์ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ อิสราเอล แล้วก็ผู้เผยพระวจนะหลายคน พยากรณ์ว่า พระเยซูเมสสิยา จะเกิดมา เป็นเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิด ก็ คนตาบอดสองคน รู้ คำนั้นพระคัมภีร์เดิม ก็เลยเขา เชื่อมั่นว่าพระเยซูคริสต์เจ้า เป็นเมสสิยาช่วยเขาได้ ก็เขาตั้งใจขอพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเมตตาช่วยเขา ด้วยความเชื่อ มั่นคง ก็พระเยซูคริสต์เจ้า พอพระทัยกับความเชื่อของเขา และพระเยซูคริสต์เจ้าทรงช่วยเขา รอดจาก ความทุกข์ยากคนตาบอด ที่สอง พระเยซูคริสต์เจ้า พอพระทัยกับความอดทนแห่งความเชื่อของเขา หลายสาวกกับหลายคน ด่าเขา แต่เขา ไม่ ไม่เกี่ยว เขา ไม่ ยอมรับ ก็เขา ขอร้องพระเยซูคริสต์เจ้าขอพระเยซูคริสต์เจ้าอีกลงดังขึ้นมากกว่าเดิม ก็พระเยซูคริสต์เจ้า แม้ว่า สาวกกับหลายคนดูหมิ่นเขา และห้ามเขาขอพระเยซูคริสต์เจ้า ช่วย แต่เขาไม่ยอมรับ เพราะเขา พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ดูหมิ่นเขาแน่นอน และ พระเยซูเจ้า ช่วยเขาด้วยสงสาร ความเมตตา เพราะเขารู้ว่า พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นเมสสิยาแล้ว ก็พระเยซูคริสต์เจ้ามีความเมตตา กรุณา อย่างไม่มีสิ้นสุด ไม่จำกัดเลย ดังนั้น คนตาบอดสองคนนี้ ตั้งใจ ขอพระเจ้าทรงช่วย ด้วยความอดทน และถ่อมตัวลงแล้ว แม้ว่าสาวกหลายคน ดูหมิ่น และด่า เขาด้วย แต่สองคนนี้มั่นใจว่า ไม่เป็นไร ทุกสิ่งก็ไม่เป็นไรเราจะยังเปิดตาเห็นได้ จุดประสงค์ของเขาการเปิดตาอย่างเดียวเท่านั้น ก็เลยเขาตั้งใจ เอาชนะกับ ทุกๆอย่างด้วยความเชื่อมั่นคง และถ่อมตัวลงและอดทนด้วย ดังนั้นพระคริสต์เจ้า พอพระทัยกับเขาอย่างแน่นอนพระคริสต์เจ้าทรงช่วยเขา เห็นไหม ยุคนี้เหมือนกัน มีหลายคน คนตาบอดก็คนหนึ่ง คนพิการและคนฉลาดมากๆจริงๆคนฉลาด หลายคน มีมีสงสารมีหลายคนสงสารเยอะแยะ พวกเราทุกคน เห็นเขาและรู้สึกสงสารแต่จริงๆเราไม่มีตามองตัวเอง จริงๆเขาไม่ใช่พวกเขาสงสารเท่านั้นพวกเราทุกคนสงสารมากเหมือนกัน เพราะ เราเป็นอย่างคนบาปมาก และ อ่อนแอด้วย และ บกพร่องด้วย แม้ว่ายังไม่ถึงการบกพร่องการอ่อนแอ ถึง คนตาบอด ดังนั้นพวกเราทุกคน อยากได้ความช่วยเหลือจากพระเจ้า เราต้องถ่อมตัวลง สุดจิตสุดใจ เราคิดว่า เราทำอะไรไม่ได้ ถ้าเราคิดอย่างนั้นเราตั้งใจอธิษฐานต่อพระเจ้าในทุกกรณี